โอเค
สวัสดีครับน้องชาย
โอ้หมดหนี้กันน่าดูเลย ท้องเขาเป็นไงบ้าง
ใช้ได้ครับ เก่งครับ
เอา
นี่นี่ถ้าไม่ได้นับคำนี่คิดว่าเป็นไงเนี่ย
นี่ครับ
น่าจะ
ฮะ
ผ่านยากครับ
ผ่านยากอ๋อ
นี่ นี่หว่าหวาตัวจริงนะครับดูหน่อยนี่หว่าหวาตัวจริง
อันนี้เหรอวะเอาอันนี้ไม่ใช่พี่หวานะพี่
อันนี้อันนี้หว่าหวาตัวปลอมนี่ตัวจริงอยู่นี่ครับที่เป็นหลานลูกพี่เขา
อันนี้หวาตัวปลอม
ดูดูกล้องลูกดูกล้องดูคนสวยเนี่ย
ล่ะ อ๋อ
ได้ฉีดเท่าไหร่น้องชายนะ
จับหูหว่าหวาลูกจับหูหว่าหวาจับหูหว่าหวา
ไปครับ
ได้ฉีดเท่าไหร่ครับ
เออจับหูหว่าหวา
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้เลยการโดนให้เท่าไหร่
เอ
เขาจะขอแก้มือร้อยยี่สิบ
อ
ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
ร้อยยี่สิบยิ่งดีเลย
ร้อยยี่สิบเอ็ดร้อยยี่สิบเอ็ด
เออเขาบอกเขาบอกขอร้อยยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดก็ได้ยี่สิบเอ็ดก็ได้ไม่เป็นไรของผมทำขาดทุกวันเลย
ไหวนะ ไม่ไม่
ขาดทีละสองปอนด์ร้อยยี่สิบเอ็ดก็ได้เอาร้อยยี่สิบเลย
ร้อยยี่สิบเอ็ดได้ไหม ได้โอเคเพราะว่าเขาพลาดเขาพลาดโดนนับเพราะ
ร้อยยี่สิบ
อ่า
อะไรนั่นบอกขอร้อยยี่สิบเอ็ดแต่ร้อยยี่สิบเอ็ดเราก็ทำได้ใช่ไหม
ครับ ทำได้ครับ
โอเคงั้นก็บอกโปรโมเตอร์เขาเลยนะบอก พร้อมนะ
อ่ะออนโปรโมเตอร์หน่อยถ้าเขาจะแก้ได้ไหม
ครับได้
ได้ ต้องจัดหน่อยแล้ว
ครับ
น้องชายตะกี้ได้ลูกอะไรครับนับแปด
ลูกต่อยหมัดครับ
ต่อยหมัดนะลูกต่อสู้จำไม่ได้ว่าโดนอะไรไปนะ นักชกที่ไหนครับเนี่ย
ไปนะครับ
นักชกที่ไหนครับ
สุรินทร์ครับ
สุรินทร์ถิ่นเมืองช้าง
อ่ะมีในใจไหมไฟต์ต่อไป
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยครับ
แล้วแต่โปรโมเตอร์เลยวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วพอใจผลงานตัวเองกี่เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบห้าสิบครับ
ห้าสิบห้าสิบอยากกลับไปแก้อะไรบ้าง
ลูกแข็งแรงลูกอันนี้
ก็ไปปรับมา ถ้าเขาจะขอแก้ก็ได้ร้อยยี่สิบเอ็ด
ครับ
อ่ะจะขอบคุณใครบ้าง
ก็ขอบคุณเสียนกเขาขอบคุณ ป๋าเบี้ยว ครับ พยายามหอมผมแล้วขอบคุณครับ
อ่ะพูดถึง เอฟ ซี หน่อย
ก็ชนะแล้วครับ
ชนะแล้ว
โอเค
ขอบคุณค่ะ